สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณห้องพิธีอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในในวันนวมินทรมหาราชวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงศีลสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ประธานสงฆ์ถวายศีลจบเจ้าพนักงานพระราชพิธีอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนภัตตาหารและเครื่องสังฆทานถวายแด่พระสงฆ์ทรงทอดผ้าไตรสิบไตรทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรชาวไทยมาอย่างยาวนานตลอดการครองสิริราชสมบัติกว่า เจ็ดสิบ ปี มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกประการทั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณรัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันนวมินทรมหาราชมีความหมายว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่ องคมนตรีวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรคณะองคมนตรีร่วมวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้หน่วยราชการในพระองค์หน่วยงานภาครัฐและเอกชนอาทิคณะรัฐมนตรีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กระทรวงมหาดไทยและสมาคมแม่บ้านมหาดไทยกรมทรัพยากรน้ำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธิอุบลรัฐในพระบรมราชินูปถัมภ์และองค์การทหารผ่านศึกร่วมวางพวงมาลาซึ่งเปิดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงเวลา สิบสองนาฬิกาและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ส่วนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเปิดให้ถวายสักการะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตเปิดปราสาทพระเทพบิดรให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติเจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารอนุวัฒน์เหมราเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุระเบิดบริเวณหน้าบ้านพักนายอำเภอตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่บ้านเลขที่ สองแปดแปด หมู่ที่ หก ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ครอบครัวของพลทหารอนุวัฒน์ต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญประกาศสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของดาบตำรวจบรรเจิดพุทธเจริญเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธไม่ทราบชนิดยิงใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน เก้าสองสอง หมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน เก้าสองสอง บ้านดีตำบลบารมัยอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่บ้านเลขที่ ห้าสิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ครอบครัวของดาบตำรวจบรรเจิดต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันนี้ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไป ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยในวันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน พร้อมทั้งนำจากกันดอกไม้ไปถวายอาทิ นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะ โรงเรียนตั้งพิรุณธรรมนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมคณะและสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปทุมธานี ทางนี้ทางสำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกันสามจุดคือที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด